อ่าเจอจี้ อร่อยจริงๆทุยอืม
แค่กี้กันเมื่อก่อนแต่กูคิดดูกี่บ้ากี่อะ
เดี๋ยวเวทเดี๋ยวจะไปเจออะไรเลย
กี่เดือนผมป่วยหนักหรอ แกนอนมาเปล่าแต่เจม อ๋อ สิตีสิไปเลยเลย โอ้
ไปเกียร์แล้วก็ นี่ไปไหนเนี่ยพี่ พวกพี่ไปไหนครับ
ขากลับขากลับขอกลับเครื่องบินได้ไหม ขอไปส่งสนามบินแทนได้ไหม
ดูว่าดูสิเนี่ย
เออดูดิดูดิ
นะดู
ดูดิดู
อ่าไปกันเลยเพื่อน เดี๋ยวใครจะโซฟี่หน่อยไง ถนนนะ ติวาด้วยติวาด้วย
ตลอดเวยเด้ รู้อันนี้
ไอ้ติวาด้วยเลยเนี่ยเหรอติวาด้วยเลยเข้าติวาด้วยแล้วเนี่ย
โอ้ยแต่นายาดูมีแต่โลกแรกเหรอเหรอ
Welcome to Burma เจ้า
ข้อชัดเลยลีเดอร์ฮากีเลยสักอย่างนึง ข้าชิวดลี อาคนนาโลเลียเด บัตรชัดอันนี้ จักละ
โอ้ my god สวัสดีครับ
มาหัวตัวยา
เออพูดแล้ว อ่า เว้ยสิเนาะ บ้านอยู่ไหนอะ
ฮะตาฮะฮะตาฮะ เวลา
เฮ้ยเพื่อนถึงบ้านกูแล้วนะเพื่อน บ้านกูเนี่ยบ้านสีเขียวเนี่ย นี่แหละข้างหน้าเนี่ยสองชั้นเนี่ย นี่แหละตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละบ้านหลังนี้แหละ โลเนี่ยมู เจอตัวอุปติโนกาโอ้ย
อ๋อถึงสักที ชั้นแปดก็บอก
โอ้ย
ไอ้คนนั่งไม่เท่าไรคนขับนี่
เป็นยังไง เออ
เจอลูกดำมากเลย
อ้าวเจอไม่ทำไมไม่เจอพ่อล่ะ
ตายละไม่กลับบ้านแล้วงานนี้ไม่กลับแล้ว
อ่าพ่อล่ะพ่อ
พ่อไม่มีแล้ว พ่อไปแล้ว
พ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไปไหน
ไปไหนอะ
เออไปไหนล่ะ
อ๋อหมายถึงพ่อไอ้นี่
เลิกกันแล้วไง
ไปถึงว่า
นี่หนีไปเมืองไทยนี่ไง
ล่ะ
กินข้าวมั้งวันเนี้ย กิโลไหนลุงอุ้มหน่อย อุ้ย เบามากเลย แล้วไหนน้องหนูคนไหนน้อง
นี่ไงนี่ไง
คนนี้น้อง แล้วสามคนนั้นใครอะ
บ้าเออคุณดอย
คือจอซะอยู่
อันนี้ในโรงงานต้นไม้เนี่ยเขาปิดน่าจะเป็นโรงงานนี่น่าจะปิดหลายวันอย่างเป็นอาทิตย์หน่อยพี่หน่อย
อืม
เพราะถ้าไปอยู่ทางมันอยู่ในบ้านก็แบบ
นี่คือจอซะ
ส่วนใหญ่ก็ อ่า
ตั้งแต่วันที่ยี่เจ็ดยี่แปดนี่ก็ปิดให้แล้ว
แล้วเกี่ยวมูละ แล้วเกี่ยวมูละ
ใช่
ถึงวันที่ห้า
บางโรงงานปิดตั้งแต่ยี่สิบหกอ่ะ
ก็ปะคุยแล้วไปเยอะนะคุณชีกัน
ยี่สิบหกไปเปิดที่ห้า
สี่ห้าเลยใช่ไหมแหละ
ใช่โรงงานอะแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทส่วนใหญ่ก็ประมาณเนี้ยสามสิบ
แต่ว่า
ถึงที่สี่
อยากจะพอจะดีที่พ่ออยากจอละจอ
สามสิบสามเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้
นั่นแหละทอเลจุดที่
ที่เลยละมุกโล
โรงงานที่ผมไปอยู่
บ้านที่
พพานะ
นี่
ทอเลเลย
เริ่มยี่สิบหกอ่ะ
รู้ยเราแต่คน
มันเหมือนได้จอนะจอนะอีพลามาบุ
เพราะว่ามอเตอร์เวย์มันฟรีตั้งแต่